สวัสดีค่ะ โอ้ย สวัสดีค่ะคุณนาย ไม่ทราบว่าคุณนายสนใจสร้อยเส้นไหนอยู่หรือเปล่าคะ
พอดีป้ามาหาสร้อยสำหรับออกงานนะจ๊ะ อืม หนูช่วยป้าดูหน่อยสิจ๊ะ
ได้ค่ะ อืม งั้นเป็นตัวนี้เลยค่ะคุณนายค่ะ ตัวนี้นี่สวยมากๆเลยนะคะสำหรับออกงานกลางคืนค่ะ ตัวนี้เพิ่งมาใหม่ของทางร้านเลยนะคะ สนใจไหมเอ่ย
เอ๊ะแล้ว ตัวเนี้ยมันเท่าไหร่ละจ๊ะ ป้ามองไม่ค่อยชัดอะจ๊ะ หนูช่วยป้าดูทีได้ไหม
อ๋อได้ค่ะ
เอ๊ะแว่นฉันไปไหนนะ ฉัน หายไปไหนนะ ฉันไม่ได้เอามาได้ยังไงกัน
คุณนายค่ะ อ่า เครื่องเพชรชุดนี้นะคะละโอ๊ย โอ๊ย นี่นี่ปล่อยฉันโอ๊ยนี่เธอไม่เห็นหรือไงว่าฉันน่ะรับลูกค้าอยู่
เมื่อกี้ฉันเห็นนะคะว่าคุณปานวาดเนี่ย แอบเปลี่ยนราคาสร้อยทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะคะฉันจะเอาเรื่องนี้ไปบอกคุณเฟิร์ส
นี่เดี๋ยว โอ๊ย ฉันว่านะเรื่องเนี้ยเราคุยกันได้นะเราเคลียร์กันได้เอางี้ไหมเดี๋ยวฉันเนี่ย จะแบ่งเงินให้เธอครึ่งหนึ่ง
ไม่ ฉันว่ายังไงคุณก็ไม่ควรทำแบบนี้อยู่ดี
แต่แม่เธอกำลังป่วยอยู่นะหมิว เงินที่ฉันจะให้เธอเนี่ยมันไม่ใช่น้อยๆเลยนะ มันสามารถจ่ายค่ายาของแม่เธอได้เลยนะเธอลองคิดดูดีๆถ้าเธอยังอยากได้เงินนี้อยู่เธอก็เงียบๆไปซะแล้วก็กลับไปทำหน้าที่ของเธอได้แล้ว ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณนายที่ให้รอนาน ดิฉันเช็คราคาแล้วค่ะราคาของสร้อยเส้นนี้อยู่ที่ หกหมื่น บาท คุณนายสนใจรับเอาไว้ไหมคะหรือจะดูสร้อยเส้นอื่นก็ได้นะคะมีหลายแบบให้เลือกเลยค่ะ
อืมอันนี้ก็สวยดีนะราคาก็ไม่แรงมากฉันเอา
เออคุณนายคะฉันว่านะคะ เส้นนี้เหมาะกับคุณนายมากๆเลยนะคะเส้นนี้เป็นสร้อยที่สวยที่สุดของทางร้านเลยนะคะจะบอกว่าเป็นตัวท็อปเลยก็ได้นะคะอืม โอ้ยดูสิสวยมากแล้วยิ่งมันไปอยู่ที่คอของคุณนายเนี่ยฉันว่ามันยิ่งจะดูดีมีสง่าราศีมากๆเลยนะคะคุณนายค่ะ
แต่ว่า
เออคุณนายคะคุณนายสนใจรับไว้ไหมคะสร้อยเส้นนี้เหมาะกับคุณนายมากถึงมากที่สุดเลยนะคะสร้อยเส้นนี้เนี่ยถ้าคุณนายซื้อไปแล้วราคาก็จะขึ้นทุกๆปีเลยนะคะรับรองว่าคุณนายซื้อไปแล้วคุณนายจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะคุ้มมากๆเลยค่ะ
ฮะราคาขึ้นทุกปีเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
งั้นฉันเอาเส้นนี้ค่ะฉันจะได้เอาไปปล่อยได้ราคาดีๆงั้นหนูเช็คให้ฉันหน่อยนะจ๊ะว่ามันราคาเท่าไหร่
ได้เลยค่ะคุณนายค่ะไม่มีปัญหาค่ะ อุ๊ย ขอโทษนะคะ คุณนายคะฉันเช็คราคาให้แล้วนะคะเส้นนี้ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่น บาทค่ะ ตกลงว่าคุณนายรับเส้นนี้แล้วก็เส้นเมื่อกี้ด้วยใช่ไหมคะ
เอาสิจ๊ะเอา งั้นหนูจัดการให้ป้าทีนะจ๊ะ
ได้เลยค่ะ ทางเรายินดีให้บริการเป็นอย่างยิ่งค่ะ ทั้งหมด ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ
งั้นหนูช่วยนับเงินในกระเป๋าป้าแล้วก็เอาไปจ่ายให้ทีนะจ๊ะพอดีป้าสายตาไม่ค่อยดีอะจ๊ะ
ยินดีอย่างยิ่งค่ะนะคะเดี๋ยวฉันช่วยนับนะคะ
มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยอะ
หนึ่งแสน อืม ห้าหมื่น ขอพอดีเลยค่ะ นี่ค่ะคุณนายค่ะคืนกระเป๋าค่ะ
คุณปานว่าคะ คุณนายคะ คือ
เออคุณนายคะเดี๋ยวดิฉันขอตัวสักครู่นะคะเดี๋ยวกลับมาคิดเงินให้ใหม่ค่ะ
ได้จ้ะ
โอ้โหโอ้ย
นี่ใหญ่แม่บ้าน เธอจะมีปัญหาอะไรอีกฮะ เงินฉันก็แบ่งให้เธอไปแล้วไม่ใช่เหรอ
คุณวาดคะ ฉันไม่เอาด้วยแล้วนะคะ ฉันว่าคุณเลิกทำแบบนี้เถอะค่ะ สงสารคุณนายเขา เงินก้อนนั้นมันอาจจะเป็นเงินก้อนสุดท้ายของคุณนายเขาก็ได้นะคะ
โอ้ยนี่เธอจะไปสงสารเขาทำไมฮะ ดูการแต่งตัวเขาสิ ออกจะรวย แค่เนี้ยมันไม่ทำให้คุณนายเขาจนขึ้นมาหรอกนะ
ถ้าคุณวาดยังคิดจะทำต่อ งั้นฉันจะเอาเรื่องนี้ไปบอกคุณเฟิร์สเดี๋ยวนี้
เฮ้ย อย่านะ อ๋อ อ่ะ งั้นก็ได้ ฉันจะยอมทำตามที่เธอบอก แต่เธออย่าเอาเรื่องเนี้ยไปบอกคุณเฟิร์สนะ อืม งั้นเธอช่วยไปซื้อน้ำข้างนอกให้ฉันหน่อยสิ เดี๋ยวฉันจะไปคิดเงินให้คุณนายเขาต่อ ตอนนี้ฉันออกมานานแล้ว
ก็ได้ค่ะ แต่คุณวาดต้องสัญญากับฉันก่อนนะคะ ว่าคุณวาดต้องคืนเงินคุณนายเขา แล้วก็บอกราคาที่ถูกต้อง
อืม รู้แล้วนะ รีบไปได้แล้วไป
ค่ะ
หิว ใหญ่แม่บ้านนี่มันโง่จริงๆเลยเนาะ ใครจะไปยอมทำตามที่แกบอกล่ะ นี่ค่ะ โอกาสหน้าไว้คุณนายมาอุดหนุนที่ร้านของเราใหม่นะคะ
จ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
อ้าวคุณป้า
อ้าวพ่อหนุ่มมาซื้อเพชรเหมือนกันเหรอจ๊ะ
เปล่าหรอกครับที่นี่ร้านของผมเอง
จริงเหรอ
ใช่ครับแล้วนี่วันนี้คุณป้าได้ไปกี่เส้นแล้วครับเนี่ย
วันนี้ป้าได้มาสองเส้นจ้ะ สวยๆทั้งนั้นเลย พนักงานคนนี้เป็นคนแนะนำป้าทั้งหมดเลยนะ
แล้วนี่คุณป้าจะกลับแล้วเหรอครับผมยังไม่ได้เอาน้ำให้เลย
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ป้าจะกลับแล้ว
ไม่ได้หรอกครับ คุณป้าคือลูกค้าคนสำคัญผมก็ต้องบริการให้อยู่แล้วสิครับคุณปานวาดแม่บ้านหายไปไหนอะ
อ๋อ พอดีว่าฉันใช้ไปซื้อน้ำอะค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่ก็คงจะมาค่ะ
อ้าวหมิวมาพอดีเลย เอาน้ำให้คุณป้าเขาสิ
ค่ะค่ะ
เออ
เอางี้ไหมครับคุณป้าไหนๆคุณป้าก็มาใช้บริการทางร้านของผมแล้วเดี๋ยวผมจะลดราคาให้เป็นพิเศษนะครับ
อ๋อ คือว่าฉันคิดราคาพิเศษให้เรียบร้อยแล้วละค่ะ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่าเดิมเหมือนที่เราคุยกันไว้เลยค่ะ
อะไรนะคะ คุณว่านี่มันไม่ใช่อย่างที่เราคุยกันไว้นะคะ คุณเฟิร์สคะฉันมีอะไรจะบอกค่ะ คือคุณปานวาดเขาเปลี่ยนป้ายราคาสร้อยให้แพงขึ้นแล้วเขายังหยิบเงินจากกระเป๋าของคุณนายเนี่ยเกินไปด้วยนะคะ เรื่องนี้คุณเฟิร์สต้องจัดการแล้วล่ะค่ะฉันห้ามเขาเขาก็ไม่ฟังเลยค่ะ
คุณปานวาด ทำไมคุณทำกับผมแบบเนี้ย ผมอุตส่าห์ไว้ใจคุณ ให้ดูร้านแค่แป๊บเดียว คุณถึงกับโกงเงินลูกค้าเลยเหรอ ผมคงปล่อยหัวขโมยอย่างคุณไว้ไม่ได้แล้วหมิวโทรเรียกตำรวจที
คุณเฟิร์สคะคุณเฟิร์สฉันขอโทษจริงๆนะคะ คุณเฟิร์สคะฉันจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ ฉันจะไม่เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก คุณเฟิร์สให้โอกาสฉันหน่อยนะคะ
เออไม่ต้องโทรหาตำรวจก็ได้นะคะแค่เอาเงินคืนป้ามาก็พอแล้วเรื่องจะได้ไม่ต้องถึงโรงพักอะจ้ะ
ไม่ได้ครับป้า พนักงานของผมทำร้ายแรงขนาดนี้ผมคงจะปล่อยไว้ไม่ได้หรอกครับแบบนี้ต้องสั่งสอน จะได้ไม่ต้องไปทำกับคนอื่นอีก
คนไหนครับที่เป็นขโมย
อืม คนนี้ครับเอาตัวไปได้เลย
นี่
เอ้ยอะไรคะนี่มันเรื่องอะไรคะ ปล่อยนะคะ
เฉลยไปเถอะค่ะ ฉันอุตส่าห์หลอกล่อได้กว่าจะสำเร็จนะคะเนี่ย
นี่มันเรื่องอะไรกันคะ พนักงานคนนั้นเป็นคนเอาเงินป้าไปต่างหากคุณเฟิร์สเข้าใจอะไรผิดปะคะเนี่ย
ผมเข้าใจถูกแล้ว แล้วผมก็รู้ความจริงหมดแล้วครับว่าคุณป้ามาทำอะไรที่ร้านของผม
เดี๋ยวนะคะ นี่มันเรื่องอะไรกันนะคะฉันงงไปหมดแล้วใครก็ได้ช่วยอธิบายให้ฉันฟังที
คือเรื่องมันมีอยู่ว่า
โอ๊ย ใจนะพ่อหนุ่มนะ ขอบใจจ้ะ
เดี๋ยวก่อนครับป้า นี่มันแบงค์ปลอมนี่ ฮัลโหลคุณปานวาด ผมมีเรื่องจะรบกวนคุณหน่อย ผมให้ปานวาด แกล้งอัพราคาให้แพงขึ้นเพื่อที่จะได้แบงค์ปลอมให้มากที่สุด แต่ก็ยังโชคดีที่คุณป้าลืมเอาแว่นสายตามาพอดี แผนนี้ก็เลยสำเร็จ
เออเอ้ย ป้าขอโทษนะจ๊ะ อย่าเอาป้าเข้าคุกเลยจ้ะ ต่อไปอ่ะป้าจะไม่ไปทำแบบนี้ที่ไหนอีกแล้วจ้ะพ่อหนุ่มช่วยป้าทีนะ
ไม่ได้ครับ สิ่งที่คุณป้าทำลงไป มันส่งผลให้คนอื่นเขาเดือดร้อนผมไม่รู้หรอกนะครับว่าป้าทำไปเพื่ออะไร ถ้าวันนี้ผมจับคุณป้าไม่ได้ วันข้างหน้าคุณป้าก็อาจจะทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน ผมคงลงโทษคุณป้าไม่ได้ ก็ขอให้กฎหมายลงโทษแทนแล้วกันนะครับ
ปล่อยฉันนะ
แล้วหวังว่า คุณป้าจะสำนึกนะครับคุณตำรวจเอาตัวไป
คุณตำรวจคะนี่ค่ะเงินปลอมที่ฉันเอามาจากคุณป้าได้ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวยังมีอีกค่ะ
ปล่อย
นี่ค่ะ
ปล่อยฉันนะปล่อยฉันช่วยด้วยปล่อยฉัน
งานนี้พวกคุณสองคนทำได้ดีมากเลยนะ ผมจะตอบแทนพวกคุณสองคน
นี่หมิวเธอเนี่ยเกือบทำแผนฉันพังแล้วนะรู้ไหม
เออฉันต้องขอโทษคุณว่าด้วยนะคะที่เข้าใจคุณผิดไปอะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้า
คุณปานวาด ผมจะเลื่อนตำแหน่งให้คุณเป็นผู้จัดการของร้านนี้ ถือซะว่าเป็นพนักงานดีเด่น และนับจากนี้ผมจะเพิ่มเงินเดือนให้นะ
ขอบคุณค่ะคุณเฟิร์สขอบคุณมากๆเลยนะคะแค่นี้สบายมากค่ะ
ส่วนคุณทำได้ดีมาก ที่กล้ามาบอกผมไม่เห็นผิดเป็นชอบผมจะเลื่อนตำแหน่งให้คุณเป็นพนักงานที่ร้านนี้และคอยช่วยปานวาดนะ และนี่เงินค่ารักษาพยาบาลของแม่คุณ ผมรู้ว่าแม่ของคุณป่วยอยู่ คุณพาแม่ไปหาหมอซะ
ฉันรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะมันเยอะเกินไปแค่คุณเฟิร์สเลื่อนตำแหน่งให้ฉันเนี่ยฉันก็พอใจมากแล้วค่ะ
ถ้าไม่ได้พนักงานดีๆแบบพวกคุณ ร้านของผมก็คงเจ๊งไปแล้ว ยังไงคุณรับไปเถอะถือซะว่าผมช่วย
ขอบคุณคุณเฟิร์สมากๆเลยนะคะขอบคุณจริงๆค่ะ
ยังไงวันนี้เราปิดร้านกันเร็วหน่อยเนาะ
ค่ะ